ตอนนี้คือเรา stream อยู่ใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะ stream อยู่นะครับ โหล test โหล test มีใครได้ยินผมไหม โหลสอบ 1 2 3 4โหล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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีดูดูสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ ปรับตรงไหนอะ โหลโหลโหล สวัสดีครับ โหลสอบโหลสอบ 1 2 3 4โหลสอบ 1 2 3 4โหลโหล test test test
I don't know where you've been sold, but I be insane not to play my role. Yeah, I know I can break a fall, the stakes are low. Just know that I got a hand that I can lend you. And No matter when, I'll protect you. Call on me, I'm here whenever.
เพราะไม่ได้สิ่งยังไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเรา แต่ว่ามันเป็นใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วทำให้เธอนั้นลืมเรื่องราวที่เราได้ผ่านกันมา ได้ง่ายได้ ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกีดกันคงเป็นเพราะละลมมันไม่คู่ควรสวาเลยทำให้ฉันไม่สามารถจะพบกับเธอ แต่เพราะฉันไม่ดีเลยทำให้ฉันนั้นไม่ได้เจอคนเดิมกลับมา ความรักที่เคยศรัทธารักที่เคยดีกลับจาง แต่ฉันยังอยากให้เธอกลับมา
รู้สึกแย่ที่ผมอดพบ เปิดเพลงที่เราชอบมือขวาถือบุหรี่พัดกระจกรถ กวาดข้าวกวาดของพังไปหมดโต๊ะนึกถึงหัวเธอตอนกวนตีนและผมตบโพะเลยก็แค่อยากรู้ว่าเธอจะหลับยังอยากโทรไปคุยเรื่องดาวตอนที่เราไปต่างจังหวัดกัน ตอนเธอมองดาวเอามือไม้จับจันทร์ทุกอย่างคงดีกว่านี้ถ้าเราทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกันแต่ผมสองจิตสองใจ ผมมันใจนอกจากนอนติดนอนชัย ศักดิ์ศรีผมจะไม่แดกของใคร เมื่อวันนี้จะมีคนอื่นผมคงต้องลืมและขอไป และผมรักเธอมากแต่ผมต้องตัดเธอ ไม่บอกว่าคิดถึงผมไม่รู้จักเธอ ไม่บอกเรื่องราวต่างๆ ให้กับเธอ ผมขอแค่ส่งเพลงนี้ให้ถึงเป็นเพลงสุดท้ายสำหรับเธอ
เพราะไม่ได้สิ่งยังไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเรา แต่ว่ามันเป็นใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วทำให้เธอนั้นลืมเรื่องราวที่เราได้ผ่านกันมา ได้ง่ายได้ ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกีดกันคงเป็นเพราะละลมมันไม่คู่ควรสวาเลยทำให้ฉันไม่สามารถจะพบกับเธอ แต่เพราะฉันไม่ดีเลยทำให้ฉันนั้นไม่ได้เจอคนเดิมกลับมา ความรักที่เคยศรัทธารักที่เคยดีกลับจางแต่ฉันยังอยากให้เธอกลับมา
ก็จะพยายามจะลืมเรื่องราวไอ้ที่ว่าลืมนั้นมันก็แค่ชั่วคราว โทษทีที่คิดถึงเธอในช่วงดาวรู้ว่าเธอนั้นยังสว่างเหมือนดาว โทษทีที่ผมนั้นมีแต่เรื่องเศร้าตอนนี้ไม่มีใครแต่มันก็แค่เพื่อนสาวพูด
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับโร test test one two two test one test one test one สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมมันไอเนี่ยเสียงมันหายเหรอ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับ ไม่มีคำรักจากเธอสักคำ โอเคอันนี้คือได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค แล้วไม่เธอได้เคย เธอกับ อ๋อมันต้องดาวน์โหลดใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันดาวน์โหลดไม่ได้ To back to team คืออะไรวะ Rush อันนี้คือมันติดตั้งไม่ได้เหรอ ไม่ เราต้องพิมพ์คำว่า PC ใช่ไหม PC Google โอเค โรโรโร test test one two three โรโรทำไมมันเสียงเอ้ยเสียงพูดกูเบาวะ เสียงพูดผมมันเบาวะ เออ โรโรโร test test one two three โรโรทำไมมันเสียงเอ้ยเสียงพูดเบาวะ เสียงพูดผมมันเบาวะ เดี๋ยว อ้าวเสร็จแล้วเหรอ อ่ะเปิด มองแค่เธอได้ไกล อยู่ไกลจากฟ้า ตอนนี้ผมกำลัง test สดผมกำลัง test stream อยู่นะครับ สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบ stream อยู่ ไม่รู้ว่า อันนี้คืออะไรเนี่ยติด เอ้ยเดี๋ยว เออผมปิด stream ก่อนดีกว่า ปิด stream ก่อนดีกว่า